อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 29 นะครับ เมษายน พ.ศ. 2565 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม พอดิบพอดีนะครับ วันนี้น้ำไม่ไหลมาตั้งแต่ประมาณบ่าย 2นะครับ เพราะว่าท่อประปาแตกตรงซอยแยกตรงพุทธบูชา 36 นะครับ ตรงนี้ก็คือเวิ้งนี้คือน้ำไม่ไหลเลย โอ้ยลำบากมากเลยนะครับ ไหลเบาถึงไม่ไหลเลยดีกว่า นะครับ ดูวันนี้ถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับ ของคุณประทีป นะครับ ของคุณประทีปนะครับ ของคุณประทีป นะครับ 11 นิ้วนี่ดูไซส์ 11 นิ้วไซส์ 11 นิ้วสวยมากสวยมากใหญ่สวย แล้วก็ให้ดอกดีของคุณประทีปนี่ไม่เอาสีขาวนะคุณประทีปไม่เอาสีขาวก็เลยจัดสีจัดให้เลย แดงเหลืองชมพู แดงเหลืองชมพูแล้วก็อะไรเนี่ยอ๋อเนี่ยเป็นเบ็ดนี่เจ็ดสีเจ็ดศอกอันนี้สวยมาก นี่ม่วงก็จริงนะ แต่ไม่ใช่ม่วงแบบอมๆนะม่วงแบบจัดๆสว่างๆนะครับนี่จัดให้คุณประทีปอันนี้ไม้เหมา6ต้น 1,500นะครับเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นี่6ต้น 1,500นี่ใหญ่ขนาดนี้นี่คือไม้เหมานะครับ ไม้เหมาลูกค้าสั่งไม้เหมา6ต้น 1,500ส่ง EMS ฟรี เอ้ยใช่ไหมเออใช่ใช่6ต้น 1,500ส่ง EMS ฟรีนี่นะครับของคุณประทีปนะครับนี่แล้วก็มาดูไม้เหมา7ต้น5ต้น 2,000 ของคุณประทีปอีกเหมือนกัน นะครับนี่สวยๆเลยนี่ไม้เหมา5ต้นนี่ เป็นงานดอกจัดๆนี่ เห็นไหมสวยมากเลยสวยมากเลยตัวนี้สวยมากนี่ไม้กระถางจานก็จะใหญ่แบบนี้นะครับนี่ไม้กระถางจานก็จะใหญ่โตโมโหลานอย่างนี้เอาไปขึ้น2ปี๊บได้เลยครับเอาไปขึ้นไซส์กระถางปี๊บก็จะแน่นๆหน่อยเอาไปขึ้นกระถาง20นิ้วได้เลย18 20 22 23นิ้วได้เลยนะครับนี่นะครับก็คือตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่20นิ้วใช่ไหมตั้งแต่22นิ้วหรือ23นิ้วเนี่ยเท่ากับกระถาง2ปี๊บนะครับ23 24 25เท่ากับกระถาง2ปี๊บ18 19 20ใช่ไหมเท่ากับกระถาง1ปี๊บ แล้วก็15 16 17ใช่ไหม14 15 16อะไรเนี่ยก็เป็นกระถางครึ่งปี๊บนะครับ ที่เขาวัดกันประมาณนี้นะ ของคุณประทีป2อย่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปของคุณพร้อมสุขนี่ คุณพี่พร้อมสุขนะครับ นี่ขอโป๊ยเซียน10ต้นนี่ สีขาวกับสีขาวอมชมพูนะครับนี่10ต้นนะครับ10ต้น นะครับนี่ นะครับ ก็ใครสั่งโป๊ยเซียน ก็จะไปอย่างนี้เลยครับ5ต้น500นะครับ รวมค่าส่ง EMS นะครับ ส่งทั้งกระถางแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับก็5ต้น500ขอค่าส่ง EMS อันนี้ก็คือว่า10ต้นนะครับ10ต้นนะครับ10ต้นก็1,100นะครับ ก็รวมค่าส่งเลย นะครับ ของหลวงตา หลวงตานี่ดูไม้หลวงตานะครับ นี่เป็นไง ไม้กระถางจานของหลวงตานี่ใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้นี่นะครับนี่ใครจะสั่งไม้กระถางจานนี่สั่งได้เลยนะนี่เห็นไหมหลวงตาสั่งไม้กระถางจานนะครับนี่ที่ยังมีอยู่นะ ตอนนี้เหลือกี่ต้นเหลือ5หรือ6ต้นไม่รู้ นะครับ ใครจะสั่งก็5ต้น 5ต้นเท่าไหร่ 2,000 นะมี5ต้นหรือ6ต้นไม่รู้เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้ไม้กระถางจานบางโตใหญ่ครับใหญ่สวยอลังการเลยนะครับท่านใดสนใจก็ต้นเดียวก็500ค่าส่ง60 บาท นะครับ5ต้น 2,000 ขอค่าส่ง100นะครับ10ต้น 3,500 ขอค่าส่งกัน100เหมือนกันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับนี่ นะครับของคุณประทีปอีกเหมือนกันนี่ประทีป พี่ประทีปนะครับอันนี้ก็ ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับไม้ไซส์กระถาง6นิ้ว10ต้น นะครับก็สีก็หลากหลายอย่างนี้เลยครับชมพูเหลือง แดงนะครับนี่นะครับจัดไปสีจัดจัดจ้านๆในย่านนี้โอ้ชมพูตัวนี้สวย นะครับนี่ ครับชมพูเหลืองแดง นะครับก็ขวดใหญ่ขวดใหญ่เอาไปขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะครับเอาไปขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยเพราะไม้มันขวดใหญ่แล้วนี่เห็นไหม นะครับใช้ได้เลยของคุณวิทยา นี่ใบด่างนะครับใบด่างนี่ ใบด่างคะแบบคะสีคะลายคะดอกไปนะครับเนี่ยใบด่างนะครับเนี่ย นะครับ สวยๆเลยนะครับของคุณวิทยานะครับเนี่ย แล้วของคุณ บาเซสนะครับนี่ของบาเซสของคุณเนี่ย WSRWT นะครับวัสหรือวัสเนี่ยแหละครับนี่ ดอกตัวนี้ ตอลีลาอันนี้นะครับลูกค้ารับแล้วนะครับของคุณบาเซสรับไปแล้วนะครับนี่ ตอลีลาอันนี้แล้วดอกตัวนี้โอ้โหจัดจ้านในย่านนี้นะครับนี่ ก็1,000นะครับนี่1,000ขอค่าส่ง100ของคุณพูนศรีของคุณพูนศรีต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นที่12นี่ของคุณพูนศรีนะครับ ได้ส่งละนะครับนี่ครับ อันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับปุ๋ยยาอะไรเดี๋ยวไปเอาที่บ้านนะครับ ใครสนใจโป้ยเซียนนี่โป้ยเซียนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเนี่ย ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วสวยๆเนี่ยไม้ไซส์กระถาง6นิ้วสวยๆเลยเนี่ย นะครับ10ต้น600นะครับขอค่าส่ง80 บาทนะครับเนี่ยค่าส่งมัน125นะบางโตเก็บแค่80 บาทเองนะ ค่าส่งมัน100ตีว่า100นึง นะครับบางโตขอ80 บาทนะครับที่เหลือบางโตก็ออกให้แล้วก็คิดแค่10ต้น600นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักทายมานี่ไม้ขวดใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมนี่10ต้น600นี่ขวดใหญ่ๆกิ่งก้านดีๆใบสวยเนี่ย ไปขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะครับเนี่ย10ต้น600ขอค่าส่งก็80 บาทนะครับ50ต้น50ต้นก็ 3,000 ขอค่าส่ง400นะครับแถม5ต้น100ต้น100ต้นก็ 6,000 นะครับขอค่าส่งก็700แถม10ต้นนะครับเนี่ยสวยๆเลยใหญ่ๆงามๆอลามใต้อย่างนี้นะครับนี่ไม้ไทยปี๊บ ไม้ไทยกระถางปี๊บนี่ใหญ่มากใหญ่มากนะครับ4ต้น4ต้น 2,000 เนาะนั่นน่ะไอกระถางจานน่ะ5ต้น 2,000 ว่าใหญ่แล้วใช่ไหมไม้ปี๊บใหญ่กว่านั้นอีก ไม้ปี๊บใหญ่กว่านั้นเนี่ยดูแต่ละต้นเนี่ยบอกไม้ปี๊บใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ ไม้ปี๊บนี่โอ้โหแน่นๆเลยแน่นๆเลยนะครับจบรอบนี้ก็ไปขึ้น2ปี๊บได้แล้วนะครับนี่ไม้ปี๊บนี่แน่นๆเลยนะครับเนี่ยใหญ่ๆสวยๆเลยเนี่ยอย่างใครจะเลือกเนี่ย4ต้นนี้เนี่ย1 2 3 4เนี่ยบางโตขอ 2,000 เนี่ย ส่ง EMS ให้ฟรีเนี่ยใหญ่ๆ1 2 3 4เนี่ยไม้ปี๊บเนี่ยบางโตขอ 2,000 ส่ง EMS ให้ฟรีเลยนะครับใหญ่ๆสวยๆนี่ดูอาราบิคัมอันนี้ ดูดิตอใหญ่ๆเนี่ยทรงสวยๆเนี่ยหนึ่งหนึ่งข้างหลัง2 3 4เนี่ยบางโตก็ขาย 2,000 นะครับให้บางโตคัดให้บางโตไม่ผิดหวังบางโตไม่ทำให้ผิดหวังจริงใหญ่สวยสวยมากสวยมากนั่นนะเห็นกระถางจานใหญ่ขนาดนั้นนะไม้ปี๊บใหญ่กว่านั้นอีกนะครับโขดจะใหญ่กิ่งก้านจะดีจะสวย นะครับใครสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ย มาดูข้างนอกบ้างนี่นมข้นนมข้นเฝ้าร้านนะครับนมข้นเฝ้าหน้าร้าน ครับนี่โป้ยเซียนสวยๆนี่ โป้ยเซียนสวยๆมาไงนมข้นดีๆ มาจับก่อน ก็เฝ้าหน้าร้านเฝ้าหน้าร้าน อ่ะเข้าไปเฝ้าเข้าไปนั่งดีๆเข้าไปนั่งข้างในดีๆมานั่งนี่เลยเข้ามานั่งข้างใน นะครับนี่ โป้ยเซียนสวยๆนะครับ5ต้น500นะครับรวมค่าจะส่ง EMS นะครับ ส่ง EMS ให้ฟรีอ่ะไปทั้งกระถางด้วยนะครับ แล้วก็20ต้น 1,600นะครับ20ต้น 1,600นะครับส่ง EMS ให้ฟรีทั้งกระถางด้วยนะครับแล้วก็ไม้ข้างบนนั้น นะครับเนี่ย นะครับไซส์กระถาง11นิ้วก็4ต้น 1,200นะครับส่ง EMS ให้ฟรี นะครับส่ง EMS ให้ฟรีเลยทั้งกระถางด้วยนะครับ4ต้น 1,200ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปนะครับมันจะโทนแดงโทนจัดนั่นแหละนะครับเนี่ยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปนะครับ แล้วก็อะไรนะต้นเดียวก็300ขอค่าส่ง50ส่งทั้งกระถางนะครับ ไม้สวยๆเลย นะครับพรุ่งนี้ใครหยุดว่างวันเสาร์อาทิตย์ใครหยุดใครว่างใครไม่ได้ไปไหนนี่แวะมาดูชวนชมได้นะครับมาที่ร้านในคิดราคาถูก นะครับมีรถอีกมีรถนอกจากนอกเขาเรียกอะไรนอกรอบให้อีกนะครับมีรถนอกรอบให้อีกนะครับไม่ใช่ว่า บางโตจะแบบขายตามราคาในนี้นะมาที่ร้านนี่อุตส่าห์ขับรถเปลืองน้ำมันมานี่ลดอีกลดราคาอีกนะครับมีรถนอกรอบอีกนะครับ นี่ <coughs> นี่โป้ยเซียนเยอะโป้ยเซียนเยอะนะครับนี่ ที่บางโตบอกมีเป็นพันต้นมีเป็นพันต้นบางโตไม่ได้ขี้โม้นะนี่เห็นไหมตรงนี้อีกเต็มๆนี่น้องชายก็ไล่ตัดดอก ไล่ตัดใบนะครับเพราะมันบ้าใบเกินไปนะครับมันบ้าใบไว้ไม่ได้นะครับเพราะมันบ้าใบแล้วมันแบบ ไม้มันจะโทรมพอตอนโดนแดดจัดๆนะครับเพราะว่าใบมันเยอะไป นะครับมันกินปุ๋ยมากไปมันไม่ยอมแทงดอกนะครับมันมาแทงใบนี่นะครับเอาออกมาข้างนอกนะครับเนี่ยต้องไล่ตัดใบอย่างนี้ ไม่ให้ใบมันเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าไม้มันจะโทรมนะครับไม้มันโทรมในที่นี้ก็คือว่ามันสวยจริงแต่พอตอนโดนแดดเยอะๆใบมันเซียวเพราะว่ารากมันสูบน้ำเลี้ยงขึ้นมาไม่ทันนะครับมันก็ทำให้ดอกบานช้านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดใบนะครับเพื่อเร่งเอาดอกนะครับเนี่ย นี่แต่ไม้บ้าใบพอมันออกดอกมันออกอย่างนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม มันออกดอกที่มันออกเป็นพวงเลยนี่ไม้บ้าใบเนี่ยพอมันออกดอกมันออกเป็นพวงอย่างนี้เลยนะครับแต่มันไม่ออกมันก็ไม่ออกเลยนะเนี่ยดูเนี่ยไม้บ้าใบพอออกดอกแล้วออกดีเลยออกเยอะด้วย นะครับ แต่ว่ามันจะช้ามันช้ามากนะครับมันช้ามากน้องก็เลยต้องตัดเพื่อเร่งให้ใบมันมาให้ดอกมันมานะครับเนี่ย4ต้น 1,200เนี่ย4ต้น 1,200ไม้พวกนี้โตไวใหญ่เร็วแล้วก็ไม้ตีพุ่มนะครับไม่ได้กิ่งก้านเดียวนะ แตกกิ่งก้านแตกกิ่งแขนงแตกอะไรด้วยนะครับไม่ชวนชมของบางโตรุ่นใหม่จะไม่ขึ้นแบบนี้ละ นี่ชวนชมรุ่นเก่านะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นแท่งเป็นลำขึ้นมาใช่ไหมแต่ชวนชมรุ่นใหม่จะขึ้นเป็นกอนะครับเนี่ยจะขึ้นเป็นกอแล้วนะครับ เนี่ย ไม้จะเป็นกอนะครับเนี่ยจะไม่สูงใหญ่นะครับ จะแบบเตี้ยเตี้ยหน่อยแต่ว่าเนี่ยเตี้ยล่ำนะครับ ทรงพุ่มอย่างนี้เห็นไหมแต่ละต้นจะทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ยาวๆแล้วนะครับ เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนชีวิตละ มา ขายไม้สีไม้แฟนซีนี่สี่ต้นนี้500นี่ สี่ต้นนี้500ขอค่าส่ง60นี่ใครสนใจแบบนี้สี่ต้น500ขอค่าส่ง60ชุดนี้สั่งได้เลยนะครับ ยังมีอีกยังมีตรงนั้นอีกนะครับ ใครจะสั่งแบบนี้ก็ทักมาเดี๋ยวบังโตจัดให้ นะครับนี่ใบด่างใบด่าง3ต้น500ขอค่าส่ง60 8ต้นบังโตให้8ต้นเลยนะ8ต้นพัน8ต้นพันนะบังโตขายถูกๆเลย8ต้นพันขอค่าส่ง100ใครจะรับนี่ค่าสีค่าลาย ค่าแบบไปนะ มีด่างหินอ่อนด้วย มีด่างสลัญญาด้วยมีด่าง คลาสสิกด้วยมีนิลการด้วยนะครับคะไป8ต้น8ต้นพันนะครับ3ต้น500 8ต้นพันนะครับท่านใดสนใจใบด่างก็ทักทายมา ไม้เหมา นะยังไงก็ต้องพูดถึงไม้เหมา ไม้เหมาเห็นป่ะมันถอนมาแล้วใหญ่มากเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเหอะ นะครับบางโตไม่มีเวลาลงขายเพราะว่า ตอนนี้กำลังจุกจิกกับเรื่องห่างทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลงขายแต่ว่าถ้าลงขายรายต้นแล้วอ่ะต้นละ400นะขอค่าส่ง60 3ต้น900นะขอค่าไม่มีค่าส่งนะครับแล้วก็12ต้น3,000นะครับขอค่าส่ง100แต่ถ้าใครสั่งตอนนี้เนี่ยสั่งไม้เหมา6ต้นบางโตขอ1,500เลย6ต้นบางโตขอ1,500ส่ง EMS ฟรีด้วย นะครับเนี่ยบางโตจัดโปรโมชั่นอย่างนี้ใครไม่เรื่องมากใครไม่อะไรบางโตคัดสวยๆให้แต่ดอกก็นั่นน่ะไปบานนิดๆหน่อยๆนะครับที่เหลือมันแทงตูมนะครับที่เหลือมันแทงตูมนะครับเนี่ยก็จะไปอย่างเงี้ยเนี่ยไม้เหมา6ต้น1,500เนี่ยส่งฟรีด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยมันเพิ่งบานได้ดอกเดียว2ดอกเงี้ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอก นะครับบางทีแบบบางโตก็อยากขายอะไรที่มันแบบง่ายๆสบายๆใจกันอ่ะ เพราะว่ามาคัดลายต้นบางทีลูกค้าก็โอ้ต้นนี้สวย นะครับ อ๋อเดี๋ยวไปขึ้นกระถางเนาะ เนี่ยบางทีไปคัดลายต้นนะมันก็เสียเวลาเนี่ยเพิ่งมี10กว่าต้นเองเนี่ยไม้ที่ติดดอกที่ขายได้เนี่ยเพิ่งมี10กว่าต้นเองไม้มันออกมันติดดอกไม่ทัน นะครับลงขาย10กว่าต้นลูกค้าสั่งทีเดียวก็หมดแล้วพอลูกค้าเจ้าหลังมาบางโตก็โดนว่าแล้วคือลงน้อยจังบางโตก็ขายอย่างนี้เลยนะครับสิ6ต้น1,500นี่ส่ง EMS ฟรีเนี่ย6ต้น1,500ส่ง EMS ฟรีใครจะสั่งก็สั่งเนี่ยไม้มันขวดใหญ่นะครับแต่ดอกมันจะไปแบบนี้นะ ดอกไปตุมๆอย่างนี้นะบานแฉ่งๆยังไม่มีนะมีก็ดอกนึงแหละครับนะครับมีแค่นั้นมีแค่นั้นนะครับแล้วก็ไม้กระถางจานก็เนี่ยอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไม้กระถางจานก็ยังมีอีก6ต้นนะครับ6ต้นใครเหมาก็ทักมาใครจะเหมาทั้ง6ต้นมาใครจะเหมาทั้ง6ต้นมานะครับปิดฟอร์เลยเนี่ยนะครับราคามาคุยกันเลยใครจะเหมาทั้ง6ต้นมานะครับเนี่ยไม้กระถางจานเนี่ยมี6ต้นใครจะเหมาทั้ง6ต้นบอกบังโตมาบังโต จัดให้เลย5ต้น 2,000 ใช่ไหม6ต้น มันอีกต้นหนึ่งก็500เนอะ6ต้น 6 ต้น6 ต้นเท่าไหร่ดีอะ6 ต้นขอ 2,000 มัน 2,500 ค่าส่ง100ใช่ไหม6 ต้นขอ 2,000 2,400แล้วกันขอ 2,400 ผมบางโตส่งให้ฟรีด้วยนะจะได้ปิดฟอร์ไปนะ6 ต้นตรงนู้นนะ6 ต้นตรงนู้นนะขอ 2,400 นะครับกระถางจานนะมีแค่6 ต้นนั่นแหละนะครับเลขอะไรไม่รู้บางโตจำไม่ได้มีแค่6 ต้นขอ 2,400 ส่งฟรีด้วยนะใหญ่ๆเนี่ยถอนขึ้นมาของคุณประทีปไปเห็นเลยใช่ไหมนั่นน่ะเอ้ยไม่ใช่ของคุณประทีปก็ใช่แล้วก็ของหลวงพี่หลวงตาของหลวงตาก็ใช่เนอะใหญ่อย่างนั้นนะครับใหญ่กว่าไทยกระถาง11 นิ้วนี่อีกโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับก็คือไม้มันจะต่างไซส์กันเลยแหละเห็นเลยนะครับส่วนไซส์กระถาง11 นิ้วก็เนี่ย นะครับเนี่ย6 ต้น 1,500 ส่งฟรีนะครับคะเลยคะเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันมีเลขเนาะอันนี้มีเลขเดี๋ยวรอส่งเดี๋ยวรอส่งนี่ไม่มีเลขไม่มีเลขนะ6 ต้น 1,500 ส่งฟรีมาใครสนใจทักทายมานะครับไม้ครึ่งปี๊บก็มีเนี่ยไม้ครึ่งปี๊บ4 ต้น 1,500 ส่งฟรี นะครับเนี่ยบางโตจัดให้นี่คัดใหญ่ๆให้แหละรับรองลูกค้าไม่ผิดหวังเป็นไม้แฟนซีบางโตจะคัดที่ติดดอกแล้วและที่ต้นใหญ่ๆ ให้บางโตคัดบางโตไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนแล้วก็จัดจ้านในย่านนี้แรงๆสวยๆคุ้มค่าคุ้มราคาบางโตทำให้บางโตจัดให้ได้นี่ ใครสั่งสี่ต้น 1,500 ขอค่า4 ต้น 1,500 เนี่ยต้นนี้ นี่สวยมากแต่ต้นนี้มันมีรอยตรงนี้ที่บางโตไม่ค่อยจะพูดอะไรเยอะคือต้นนี้มันมีรอยรากตรงนี้นะครับแต่ใครรับได้โอเคบางโตจัดให้ไปเลย4 ต้น 4 ต้น 1,500 ส่งฟรีเนี่ยบางโตจัดให้ใหญ่ๆเลยนี่มันใหญ่แต่รากมันมีรอยนะครับมันมีรอยรากเส้นหนึ่งไงก็เลยไม่อยากลงขายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบอ้าวมันมีรอยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสวยจริงมันสวยจังมันสวยใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับนี่ นะครับใครสนใจแบบไหนอะไรยังไงนี่อันนี้ก็ยังอยู่นี่ ชฎาเพชรชฎาเพชรเห็นปะฟอร์มมันมาละชฎาเพชรเนี่ยเห็นไหม นี่ เป็นไง โอ้โหมันมาจัดจ้านในย่านนี้จริงๆดูใบดินี่กินปุ๋ยขี้ไก่นี่ใบเงาปิดเลยนี่เงาธรรมชาติเลยนะนี่คือธรรมชาตินะเนี่ยไม้กินปุ๋ยขี้ไก่สมบูรณ์เนี่ยเป็นไงนี่ดู นี่ดูการเดินกิ่งนะครับนี่คือชฎาเพชร เป็นส่วนผสมระหว่างอาราบิคัมกับไทโซโกตานัมนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย สวยไหมดูทรงดินะครับนี่ขายต้นละพัน นะครับ อย่าบอกว่าโอ้ยบางโตไม่แพงจังผมก็ดูสภาพดูทรงมันดิ บางโตก็มีขายราคานั่นน่ะอะไรนะ4 ต้นพันก็ขายไปแล้วไง4 ต้นพันก็มี นะครับหมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้วก็มีอันนี้แหละอันนี้ก็คือแบบ ให้บางโตได้กำไรมั้งเหอะให้บางโตทำราคามั้งเหอะอย่างเงี้ยเนี่ย100 ต้นมันจะมีสักต้นนึงเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทรงแบบเนี้ยเนี่ยกิ่งก้านใบมาครบเนี่ย นะครับเนี่ย ก็ให้บางโตสักหน่อยนี่ใครสนใจแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้เนี่ย 4,000 ไปอยู่ในกระถาง3 ปี๊บเนี่ย 4,000 ขอค่าส่งให้บางโตสัก300ก็พอใหญ่ขนาดนี้เนี่ยใหญ่พอไหมเนี่ยกระถาง3 ปี๊บใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ขอ 4,000 ขอค่าส่ง300เนี่ย ใหญ่โหดๆใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีไม้ปี๊บนะไม้2 ปี๊บที่ลงเมื่อตอนกลางวันเนาะ แล้วก็ มีต้นไหนที่อยากขาย อันนี้ก็เหมือนกันนี่อันนี้เป็นตอลีลานะอันนี้บางโตยังไม่อยากขายเลยเพราะว่าตอนสวยตอมันเก่ามันสวยนี่ เหลืองกาญจนานี่ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ขายคุณทองไปแล้วนะครับคุณ ทองอะไรทอง ที่อยู่อ่อนนุชอ่ะ นะครับนี่ก็เนี่ยมีเหลือต้นเล็กที่บางโตบอกว่ามีเหลือต้นเล็กเนี่ย เหลืองกาญจนาต้นนี้นี่ อันนี้เป็นตอลีลานะไม้รุ่นเก่าอ่ะไม้รุ่นเก่าตอมันจะเป็นแบบ ตอ ฮอลแลนด์แท้ๆอย่างเงี้ยเนี่ยรากมันจะเยอะอย่างเงี้ยเป็นตอลีลาสวยไหม เนี่ยสวย สวยมากสวยมากนะครับเนี่ย นี่ก็ขอ 4,000 ขอค่าส่งก็300เนี่ยเป็นเหลืองกาญจนาตัวนี้ นะครับเป็นไม้รุ่นเก่าๆแหละรุ่นเก่าๆเนี่ย นะครับแล้วก็มีอันนี้ ก็ขาย1,000เนาะ นี่ หน้าวังต้นนี้อยู่ในกระถาง80ขึ้นแล้ว ครับขึ้นมาจากกระถาง60นะครับเต็มแล้ว นะครับเนี่ย สวยมากสวยมากนี่ ครับนี่สวยมากนะครับเนี่ย สวยไหม นี่กิ่งก้านทรงใบครบกิ่งก้านใบดอกครบนะครับทุกอย่างครบเมนครบซ้ายขวาหน้าหลังครบ นะครับนี่ เป็นรากตัดแต่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้แบบดูเวอร์วังอลังการคือธรรมชาติหน่อยๆนะครับ นี่ต้นนี้ก็ขอ 4,000 ขอค่าส่งก็300นะครับเนี่ยครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ราชินีพันนี่ Queen of Queen นี่ ต้นนี้ขอ 10,000นะครับใหญ่เต็มกระถาง1 เมตรนะ อันนี้คือกระถาง1 เมตรนะเต็มๆเลยพุ่มนี่เกินละเกินพุ่มเกินเมตรแล้วนะครับนี่พุ่มเกินเมตรนี่ขอ 10,000 บาทนะครับอยู่ในกระถาง1 เมตรนะขอ 10,000 บาทใหญ่ ใหญ่มากใครต้องการไม้ใหญ่เอาไปวางหน้าบ้านนี่เป็นสง่าราศีนี่อันนี้หน้าไม้อยู่นี่ นี่หน้าไม้คือตรงนี้นะเห็นไหมอันนี้ไม้ธรรมชาตินะไม้รากธรรมชาตินะนี่ Queen of Queen นะครับเนี่ยนะครับหรือราชินีพันดอกสายอีสานเขา นะครับเนี่ย Queen of Queen เนี่ยอันนี้คือไม่ให้ปุ๋ยเร่งดอกใช้แค่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวปุ๋ยเร่งดอกอะไรก็ไม่ใส่เพราะว่าบางโตไม่ต้องการให้ดอกมันมาเยอะแยะอะไรมากมายเพราะบางโตต้องการให้มันเป็นธรรมชาติคือมาแค่นี้พอแล้วเพราะพอมันมาเยอะต้นมันโทรมเลยมันคือแบบมันบานแบบโอ้โหแทงดอกเยอะมากอะทิ้งใบหมดเลยนะครับบางโตก็เลยแบบไม่ให้ปุ๋ยเร่งดอกให้แค่ปุ๋ยขี้ไก่ให้มันมาแค่นี้ แต่ถ้ามันมาแค่นี้มันออกทั้งปีเลยนะทั้งปีมันจะออกดอกอยู่อย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเร่งก็ได้แหละแต่ว่าพอมันหมดก็หมดเลยมันก็ไม่สวย เนี่ยบางโตชอบให้มันเห็นแบบนี้เนี่ย นี่เป็นไงสวยไหมนะครับเนี่ยสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติจะช่วยเหลือผู้ที่ไม่หลงลืมบุญคุณคนจะช่วยเหลือผู้ที่รู้จักบุญคุณคนจะช่วยเหลือคนที่กตัญญูรู้คุณคนนะครับถ้าคุณทำตรงข้ามกันนี้คุณก็ไม่เจริญนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ